เป็นคำถามนะครับที่ถามเข้ามานะครับ ถามว่าจะเขียนชื่อนะครับ คนที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับ แล้วแปะที่โลงศพที่เราจะไปทำบุญได้หรือเปล่านะครับ เป็นการแช่งหรือเปล่าแบบนี้นะครับ มีครับมีคำตอบแบบนี้ฮะเรียกว่าเวลาที่เราทำบุญอะไรไม่ว่าจะเป็นสิ่งของนะครับ บางคนอาจจะทำบุญเป็นสังฆทานชุดสังฆทาน บางคนทำบุญเป็น เรื่องของ ต่างๆนะที่เราใช้นะครับกับพระก็ได้นะครับ เราก็จะเขียนชื่อ บางทีอาจจะเป็นคนที่เรารู้จักเขียนชื่อตัวเรานะครับ ลงไปด้วยก็มีนะครับ ก็สร้างบุญกุศลนี่นะครับ แต่ก็มีความถามนะครับว่าถ้าเป็นโลงศพล่ะเป็นการแช่งหรือเปล่านะครับ ไม่เกี่ยวกันนะครับ การที่จะทำบุญแล้วเราระลึกนึกถึงผู้ใดผู้หนึ่งทั้งที่มีชีวิตหรือไม่มีชีวิตก็ได้นะครับ แล้วเราต้องการเขาไม่ได้มาด้วย เพราะว่าเขาอาจจะมีติดธุระหรือติดงานนะครับ แล้วหรือมาด้วยก็ได้นะฮะแล้วเราก็ระลึกนึกถึงอยากให้เขาได้ร่วมบุญนะครับ ในการสร้างบุญในเกี่ยวกับโลงศพนะครับ หลังนี้ใบนี้นะครับ ไปด้วย เพราะฉะนั้นแสดงว่าเหมือนกับว่า คราประหนึ่งว่าเขาอยู่ข้างๆ แล้วเราก็เขียนชื่อคนทำนะครับ คนทำคนสร้างมันคล้ายๆกับ เคยเห็นที่วัดไหมฮะเมรุเผาศพนะครับ มันก็ยังมีนะในเตานี้นะครับอุทิศให้ก็มีนะชื่อคนที่ คุณพ่อคุณแม่ที่จากไปแล้ว และก็มีนะฮะชื่อคนเป็นก็มีนะครับ หรือที่เสาวัดนะฮะที่ผนังโบสถ์ที่หน้าต่างเห็นไหมฮะที่ประตูนะครับหรือว่าไม่ว่าจะ ส่วนใดในศาสนสถานนะครับในสิ่งก่อสร้างในวัดนั้นนะครับ ในที่แห่งนั้นเนี่ยก็จะมีชื่อนะครับสลักไว้มีทั้งมีชีวิตอยู่แล้วก็ไม่มีชีวิตอยู่ เพียงแต่ว่าเขาอุทิศหรือมอบให้หรือว่าง่ายๆคือชื่อนี้แหละ เป็นคนร่วมบุญในการสร้างถวายมอบให้สิ่งต่างๆ เหล่านี้นะครับ ให้กับผู้ที่จะมีชีวิตอยู่หรือไม่มีชีวิตอยู่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวกับการแช่งไม่แช่งนะครับ คุณจะเขียนชื่อตัวเราเองนะครับ ก็ยังมีนะครับ อย่าไปถือมากเกินมันหนักนะครับบางทีถือก็ไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าเดี๋ยวจะทำให้บุญกุศลแบบเวลาทำบุญแล้วมันต้องจิตมันต้องแบบนิ่ง จิตมันต้องแบบใส จิตมันต้องสบายกายสบายใจ จิตมันต้องไม่ลังเลนะฮะเพราะว่าเราทำสิ่งที่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นพอใครที่จะทำอย่างนี้ไปนะครับ สามารถเขียนชื่อได้นะครับ เขียนชื่อตัวเราและครอบครัวก็ได้นะ เพราะว่าคำว่าและครอบครัวบางทีก็รวมถึงคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายทั้งที่และบรรพบุรุษก็ได้นะครับ เห็นไหมมันใช้คำนี้ได้หมดนะครับ หรือว่าจะชื่อเราคนเดียวก็ได้นะครับ หรือว่าชื่อแฟนก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นคนที่ไม่มีชีวิตอยู่แล้วนะครับ มีชีวิตอยู่แล้วเราอยากให้เขาว่าได้บุญในขณะที่เขายังมีชีวิตอยู่นะครับ ได้ร่วมบุญด้วยกันก็ยังได้นะครับ เพราะฉะนั้นทำได้ครับไม่มีปัญหาครับ สวัสดีครับ